เดี๋ยววันนี้จะมาสอนตั้งกล้องหาค่ามุมแล้วก็ วิธีใช้กล้องนะครับ อย่างแรกก็เอาอันนี้ขึ้นมาระดับ ระดับคางก่อนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ล็อก
เอาไว้สอนน้องด้วยคลิปนี้ อาจารย์ทอทอ
ล็อกอันนี้ครับ
หรือว่าใส่ช่องแรกไม่ใช่ช่องแรก
ล็อกก่อน
นั่นแหละ
แล้วห้ามเอาตีห้ามเอาตีนเตะนะ
มื้อนี้นั่นถืกใส่ถ่ายรูปอยู่เบิดมื้อ
ห้ามเอาตีนเตะแบบนี้นะ แล้วก็เล็งตรงหมุดหมุดตรงนี้
ต่อไป
สมมติว่าได้นะ
ผมเจ็บแล้วนะ
ได้ละต่อไปก็เอา
มันไม่มีอะไรแก้ไขแล้วนะ
เอากล้องนะครับกล้องกล้องวัดมุม มาวางไว้
มือสั่น
ให้ลูกน้ำลูกน้ำเนี่ย
มือสั่น
เฮ้ยเดี๋ยวจะใส่โม่ทำไม
อยู่ฝั่งขวามือนะครับ
แต่นะ
ใช่
กล้องเรากล้อง
อยู่ฝั่งขวามือแล้วก็ล็อก
เราไม่ได้เสพ
แล้วก็เราก็มาส่องอันนี้นะครับ ว่าหมุดหมุดตัวนี้มันตรงกันหรือเปล่า
วางยังไง
ส่องดูดิ
วางยังไง
ไม่เห็นช่างมันเดี๋ยวเดี๋ยวดูเองเดี๋ยวดูเอง
สองได้เลยเหรอ
มันไม่ตรงให้เอาตีนมา
วางยังไง
อันนี้แล้วก็จับสองขานี้ จับสองขานี้แล้วก็เคลื่อน เคลื่อนปุ๊บ มันจะมี จุดวงกลม เล็งอยู่นะครับ ให้จุดมันตรงกับหมุดก็จะได้แล้ว ต่อไปก็เป็นการตั้งลูกน้ำ ลูกน้ำมันยังอันนี้อยู่เห็นไหม เห็นไหม เราต้องเอาขา เพราะว่าด้านด้านหน้ามันสูง มันสูงกว่า เราต้องเอาด้านหน้าลงนะครับ
น้องก็ถามเจ็ดขา จะไม่ได้
แล้วก็ล็อก แล้วก็มาตั้งด้านข้าง
จะเข้ากล้องแล้ว อ่า
โอเค ได้ละ แล้วเราค่อยมาปรับ เราค่อยมาปรับอันนี้เอา ปรับปรับ แล้วเราเข้ามาปรับอันนี้ก่อน อันนี้ให้ลูกน้ำมัน มันตรงนะครับ ปรับปรับจากด้านหน้านะ ด้านหน้าปรับหมุนมาหมุนมา มันมาถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายลูกน้ำ อ่าอันนี้ได้แล้วใช่ไหม ต่อไปเราจะมาปรับ แนวดิ่ง vertical นะครับ มาดูนี่ ก็อย่างแรกใช้กล้องตัวนี้นะ ต้องต้องเปิดกดปุ่มนี้ power ก็กดหมุนหมุนกล้อง หมุนกล้องปุ๊บ กด angle เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ angle กดเลขศูนย์ จะได้เป็น ได้เป็นแนวแนวดิ่ง แล้วก็หมุนหมุนหมุน อ๋อมันไม่ลงอ่ะอ่านี่ไงลงละลงละ
ขอบคุณค่ะ
ลง ค่อยๆช้าๆช้าๆนะครับ ปรับช้าๆใจเย็นๆนะครับอย่ารีบ โอเคได้แล้วกด enter นะครับ โอเคแล้วอย่างนั้นเราจะมีหมุดอยู่สองหมุดเห็นไหมเห็นไหมหมุด ถ่ายหน่อยหมุดสองหมุดซ้ายขวาเนี่ย เราจะส่องด้านซ้ายก่อนนะ ส่องด้านซ้ายก่อนเอากล้องมาดูถ่ายที่กล้องมา เอาที่กล้องมาเล็งเล็งเล็งแค่นี้เล็งนะ ถ่ายตรงนี้เล็งปุ๊บ แล้วกดกดล็อก ล็อกแนวราบ แล้วก็มาดูแนวดิ่ง แล้วก็ล็อกแนวดิ่งแล้วก็หมุนตรงนี้เป็นการปรับ
แต่ว่ามันน่าจะมีเป้าอันหนึงให้ให้ส่องไหม
อันนี้ปุ่มนี้เป็นโฟกัสนะครับ
เลี้ยงหมูสิ ตอนเริ่มแรกอ่ะมันมันสีซองไปหาหมู แต่ว่าคือการของการมันมาสอง
อันนี้หมุนขึ้น
พ่อเราเริ่มข่าวแบบของ
อยู่ไหนวะหาไม่เห็นเลย ด้านซ้าย
จับเวลาไหมเลย
ไม่รู้เลยยังยังยัง
เห็นผู้ใดบอลหนึ่งครบ
แล้วก็ลงนิดนึง
สาม
ได้ละถ่ายถ่ายสองให้ด้วย แต่กล้องอาจจะไม่เห็นตรงเขาเรียกว่านะตรงศูนย์เล็งมันใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราเล็งแล้วมันมันตรงไป โอเคพอละหลังจากนั้นเราก็จะมากด กดเซตมุมให้เป็นศูนย์นะครับโดยวิธีกดก็คือกด angle กด angle นะครับ กดมันจะขึ้นเรื่อง zero set ใช่ไหมกด enter ก็ได้แล้วเป็นศูนย์ศูนย์องศาศูนย์ฟิลิปดาไอ้ศูนย์ลิปดาศูนย์ฟิลิปดาแบบนี้ แล้วเราก็จดลงไปใน เขาเรียกว่านะจดในสมุด ต่อไปเราจะมาถ่ายหมุดที่สองกันนะครับ หมุดที่สองอยู่ตรงนั้น ก็เปิดเปิดนี่เลยครับ กดกดล็อกก่อนแล้วก็หมุน แต่อันนี้เล็งหมุดที่สอง พอเล็งเสร็จปุ๊บแล้วก็มาส่อง จะอยู่ประมาณนี้ กล้องมาถ่ายเลยครับ จะอยู่ประมาณนี้แหละ จะได้มุม ดูตรง เอช เอ นะครับ สิบเก้าองศาสิบห้าลิปดาสามสิบลิปดา แค่นี้นะครับง่ายๆเสร็จละ จบ